ท่านที่เคารพ ผมธีรัจชัยพันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง ขออนุญาตท่านประธานในการอภิปรายญัตติเรื่องแนวทางการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางบกเพื่อให้มีความเป็นธรรมแก่ผู้ประกอบการประชาชนและป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์ หัวข้อญัตติตรงนี้เป็นญัตติที่คลาสสิกครับและมีมาเป็นเวลานานนั่นก็คือมีส่วยน้ำหนักเกินรถบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยมีจำนวนมากมาย นะครับ ตามกฎหมายน้ำหนัก55ตันนะครับรถบรรทุกสามารถบรรทุกได้แต่ในความเป็นจริงรถบรรทุกนั้น80ตัน100ตันเยอะแยะไปหมดเลยภาระของพี่น้องประชาชนและผู้แข่งขันในผู้ประกอบการมันไม่เท่ากันครับ รถบรรทุกในประเทศไทยมีประมาณล้านเศษนิดๆมีประมาณ 300,000 คันไม่ยอมอยู่ในระบบของส่วยตรงนี้และกำลังต่อสู้อยู่ แต่อีกประมาณ 7-8 แสนคันนั้นอยู่ในระบบส่วยนั่นก็คือยอมจ่ายผลประโยชน์ซึ่งมีประมาณ 2-3 หมื่นล้านต่อปี ท่านประธานครับ ตรงนี้มันเป็น เหตุบุญเหตุจูงใจในการที่จะทำให้ คนอีกประมาณ 700,000 คันนะครับเอาเปรียบคนอื่นนะครับบรรทุกเกินและมาจ่ายส่วยเป็นการกระทำความผิดและก็เอาบรรทุกให้เกินเท่าตัวของบุคคลที่ทำสุจริตและต้องไปถูกจับถูกดำเนินคดี ในส่วนของการดำเนินการตรงนี้ รัฐ ศาลต่างๆที่ดำเนินคดีนั้นยาก เนื่องจากว่าระบบของรัฐในปัจจุบันนั้นใช้ระบบด่านชั่งน้ำหนักถ้าเกิน ก็จะถูกจับมาดำเนินคดีโทษปรับ ประมาณจำคุก6เดือนปรับ 10,000 บาทมันน้อยและคนที่ถูกจับคือลูกจ้างที่เป็นผู้ขับรถนะครับดำเนินคดีขึ้นมาและศาลจะลงรอกันลงโทษให้เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของแท้จริงกฎหมายยังไม่มีการก้าวล่วงไปถึงการที่ผู้ประกอบการโดนเองนะครับโดนดำเนินคดีเองและเจ้าของสินค้าที่ของสินค้าได้เกินไม่สามารถไปก้าวถึงตรงนั้นทำให้มีการกระทำผิด และคนที่เป็นจ่ายระบบส่วยตำรวจจะไม่เข้าผ่านด่านไม่ต้องถูกตรวจสอบก็ไม่เข้าสู่ระบบการถูกดำเนินคดีนั่นหมายความว่ากลุ่มคนกระทำผิดจริงๆที่จ่ายส่วย 7-8 แสนคันนั้นไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนี่คือความยุติธรรมแก่ผู้ประกอบการนะครับท่านประธานที่เคารพครับ ในส่วนของการที่กระทำตรงนี้นะครับมันเกิดความเสียหายอย่างไรบ้างถนนซึ่งพังทุกวันนะครับนะและการกระทำไม่ใช่เป็นการละเมิดที่วิ่งปุ๊บพังปั๊บแต่น้ำหนักเกินมันทำให้ค่อยๆพังค่อยๆพังค่อยๆพังนะครับและนี่คือภาระที่ภาษีของประชาชนทั้งประเทศจะต้องมาซ่อมแซมต่างๆพวกนี้แต่ประโยชน์กำไรอยู่กับผู้ประกอบการที่เห็นแก่ตัวบางกลุ่มเท่านั้นเอง ใช้ระบบกฎหมายทำไม่ได้กยาปัจจุบันทำไม่ได้ครับ เราจะแก้ยังไงครับท่านประธานครับ ระบบการด่านชั่งน้ำหนักนั้นต้นทุนสูงครับบางทีก็ฟ้องในด่านที่ตั้งก็มี ในประสบการณ์เข้าไปในแถวหนองจอกมีนุยลาดกระบังของผมนะครับมีนิคมอุตสาหกรรมมีรถบรรทุกวิ่งเขาใช้ระบบวิ่งเข้าในซอยย่อยและอ้อมผ่านด่านชั่งน้ำหนักครับไม่ต้องผ่านไม่ถูกดำเนินคดีครับถนนในซอยต่างๆในแถวหนองจอกมีนุยลาดกระบังนะครับพังทลายไปหมดเลยนะครับแล้วประชาชนต้องมารับนะครับการซ่อมก็ซ่อมยากไปดูเละเทะหมดนะครับให้นายกรัฐมนตรีไปดูด้วยนะครับตรงนี้ไปเขาเรียกอย่างนี้นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาใช้ระบบที่เขาใช้แผ่นในการที่ดูถนนนะครับแผ่นชั่งน้ำหนักใช้กล้องถ่ายและการชั่งน้ำหนักแบบเคลื่อนที่ไม่ต้องใช้คนไม่ต้องใช้ดุลพินิจนะครับตามถนนนะครับรถผ่านก็จะมีประวัติมีทะเบียนถ่ายทะเบียนเรียบร้อยน้ำหนักเกินเท่าไหร่เขาก็บันทึกไว้เขาใช้ระบบทำโครงสร้างที่สะพานนะครับเอาสะพานขึ้นมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักได้เลยรถที่ผ่านสะพานก็ถูกบันทึกทั้งทะเบียนรถประวัติน้ำหนักเกินเท่าไหร่ แต่เขาไม่ใช้คดีอาญาดำเนินนะครับเขาเช็คได้หมดตามระบบแบบนี้แล้วนะครับของไทยไม่ทำโบราณอยู่เลยนะครับ และเมื่อได้ประวัติอย่างนั้นแล้วเขาไม่ได้จับคดีอาญาอย่างเดียวเขาถือว่าผู้ที่กระทำให้ถนนเสียหายต้องมีส่วนร่วมในการซ่อม นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่า มีน้ำหนักเกินเขาให้เกินตามระดับไม่เกินวิศวกรรมนะครับและต้องจ่ายค่าธรรมเนียมที่เกินตามอัตราที่เหมาะสมที่จะให้ซ่อมขึ้นมาโดยที่ทำให้เขาไม่ต้องไปจ่ายส่วย ถ้าทำอย่างนี้มันจะลดอาการการจ่ายส่วยใครที่จะทำใครที่จ่ายลดเกินก็ต้องจ่ายขึ้นมาในการซ่อมขึ้นมาในส่วนนี้ถ้าละเว้นก็ปรับอัตราก้าวหน้าหลายๆเท่าก็ทำให้เขานั้นไม่กล้าเป็นเรื่องทางแพ่งไม่ใช่ลงโทษจำคุก6 เดือนแล้วก็ปรับ 10,000 บาทและลงโทษได้เพราะลูกจ้าง กรณีอย่างนี้ถ้าเราแก้ไขกฎหมายให้เจ้าของผู้ประกอบการรถนะครับรวมถึงในส่วนของ ผู้เจ้าของสินค้ารับผิดด้วยในส่วนตรงนี้และต้องชดใช้ค่าเสียหายอัตราก้าวหน้าด้วยตรงนี้จะทำให้การแก้กฎหมายของเรานั้นก้าวหน้ายิ่งขึ้นและจะใช้ระบบ แก้ไขในเรื่องของลดน้ำหนักบรรทุกเกินและลดภาระภาษีต้องไปใช้ปีหนึ่งหลายหมื่นล้านที่จะทำให้ตรงนี้ครับท่านประธานครับ ดังนั้นนะครับท่านประธานครับในสิ่งตรงนี้นะครับเราเห็นกฎหมายหลายอย่างมีช่องโหว่ กฎหมายของไทยไม่มีระบบว่าให้ริบรถโดยตรงนะครับ แต่มีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 เขาระบุว่าถ้าวัตถุ ทรัพย์สินที่ใช้ในการทำผิดสามารถริบได้บางกรณีก็ไม่ริบเพราะว่ามีการเลี่ยงก็คือทรัพย์สินเหล่านั้นลดอยู่ในฐานะเช่าซื้อไม่ใช่เจ้าของในการทำผิดนะครับแล้วก็บางทีเนี่ย ก็อยู่ระหว่างการขายให้คนอื่น กรณีเป็นช่องโหว่ที่ศาลจะไม่ลงดูดิครับคนที่ลง ที่ดำเนินคดีก็คือลูกจ้างคนขับรถ ศาลจะรอการลงโทษให้ในส่วนของ รถก็เป็นของบุคคลอื่นเช่าซื้อบ้างกำลังขายบ้างไม่ใช่ของสิทธิ์ได้ศาลก็ไม่ริบ นี่คือช่องโหว่ที่ไม่สามารถทำได้เราต้องพยายามแก้ไขอุดช่องว่างตรงนี้นะครับใช้อัตราค่าธรรมเนียมสูงสุดซึ่งเราสามารถใช้ได้ในกฎหมายก็คือในส่วนของ พรบกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์ถนนและสะพานพ.ศ. 2497 มาร่วมใช้กันกับพรบทางหลวงพ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2พ.ศ. 2549 อย่างบูรณาการนะครับเราแก้กฎหมายตรงนี้ให้สมบูรณ์นะครับเราจะใช้การเขาเรียกว่าการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับที่อัตราเกินและคำนวณให้ดีๆใช้ปรับปรุงเทคโนโลยีไม่ต้องใช้ด่านชั่งน้ำหนักนะครับใช้ช่างตามถนนช่างสะพานเหล่านี้นะครับก็จะทำให้ระบบส่วยนั้นหายไป 2-3 หมื่นนั้นหายไป ระบบการทำถนนพังผู้รับผิดชอบคือผู้ประกอบการและผลักดันให้ผู้ที่ เจ้าของสินค้าที่น้ำหนักเกินนั้นต้องรับผิดชอบด้วยเหล่านี้จึงแก้ที่ต้นเหตุครับผมจึงเห็นควรให้ทางสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้ตั้งกรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้และลงรายละเอียดในการแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยครับ